งานนี้วัดใจ บิค เตวียน ลูกยางเวียดนามจะมาลุยศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ไทยหรือไม่ กลายเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายให้การจับตามองสำหรับเหงียนทีบิค เตวียนดาวตบตัวเก่งทีมชาติเวียดนามกับการแข่งขัน volleyball หญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทย โดยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทีมลูกยางเวียดนามถูกสหพันธ์ volleyball นานาชาติ เอฟ ไอ วี บี สั่งปรับผลการแข่งขันเป็นแพ้และตัดสิทธินักกีฬาหนึ่งรายในการแข่งขันศึกชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีที่ประเทศอินโดนีเซียทำให้หลายฝ่ายตั้งคำถามว่านักตบลูกยางวัย ยี่สิบห้า ปีจะเดินทางมาเข้าร่วมศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า หรือไม่ หลังจากที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ถูกนานาชาติตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเพศสภาพเช่นกันมาอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามจากกฎของสหพันธ์ volleyball นานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ที่เป็นผู้ควบคุมการแข่งขันรายการ volleyball หญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า นั้นจะไม่มีการตรวจเพศแต่อย่างใดเนื่องจากจะยึดเอกสารทางการของประเทศนั้นๆ ใบสูติบัตรมีเพียงแค่การสุ่มตรวจโดปเท่านั้น แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศึกชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีที่ประเทศอินโดนีเซียที่มีการร้องเรียนจนต้องทำการตรวจเพศซึ่งสุดท้าย ดังที่ฮอง กัปตันทีมตัวเก่งถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันถือเป็นครั้งแรกในรอบกว่า สิบ ปีที่มีการตรวจนอกเหนือจากกฎกติกาเดิม ทำให้น่าติดตามว่าสุดท้ายแล้วสหพันธ์ volleyball เวียนเวียนจะกล้าตัดสินใจส่งเหงียนทีบิค เตวียนเดินทางมาแข่งขันในรายการชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เจ็ด กันยายนนี้หรือไม่